ที่ไม่ได้ตั้งอยู่บนพื้นฐานของสิทธิในอธิปไตย ไม่เคยยืนอยู่ได้นาน และเมื่อประชาชนบางกลุ่มในสังคม เริ่มเรียกร้องให้ทหารไทยยอมถอยออกจากพื้นที่พิพาทเพื่อแลกกับความสงบเพียงชั่วคราว พวกเขาอาจไม่รู้เลยว่ากำลังเปิดพื้นที่เชิงยุทธศาสตร์ให้จับข้าศึก เข้าไปยืนบนภูเขา แล้วใช้สันติภาพแบบที่เราอ่อนแอ เป็นใบเบิกทางในการตั้งระบบยิงควบคุมทั้งภูมิภาค เพราะทุกครั้งที่เราถอยเพื่อสันติภาพศัตรูจะรุกเพื่อปักหมุด และหมุดนั้นคือเสาเรดาร์ SIGINT ขีปนาวุธ HIMARS และฐาน UAV ที่จะเปลี่ยนภูมะเขือ เขาพระวิหารให้กลายเป็นหอบังคับการยิงของต่างชาติ ครอบคลุมไทยลาว เวียดนาม และจีนตอนใต้ ภายใน 6 ชั่วโมง วันนั้นไทยจะไม่ใช่จุดยุทธศาสตร์ แต่จะเป็นเพียงสนามผ่านของสงคราม ประเทศพื้นบ้านอย่างลาวและเวียดนาม ที่เคยใช้ไทยเป็นหลังพิงในยุทธศาสตร์ภาคพื้น จะถูกทิ้งให้กลายเป็นแนวหน้าโดดเดี่ยว เพราะไทยไม่เหลือจุดควบคุมเส้นทาง จีนจะมองว่าไทยไม่ปลอดภัยพอที่เชื่อม BRI ได้อีกต่อไป และสหรัฐหรือมหาอำนาจที่ยืนอยู่บนแนวสันปันน้ำจะสามารถมอง ฟัง และยิงทั้งภูมิภาคได้จากยอดเขาของไทย สันติภาพที่เราเรียกร้องด้วยคำว่าพอแล้ว หยุดก่อน ยอมถอยเถอะ จะกลายเป็นบันไดที่เราถอยลงจากภูเขา แล้วเงยหน้ามองดูคนอื่น ติดธงชาติของเขาไว้บนยอด และนั่นแหละ จะเป็นจุดเริ่มต้นของสงครามในอินโดจีน ไม่ใช่สงครามของประชาชน แต่คือสงครามของการดุลอำนาจ ที่ไทยหมดสิทธิ์เลือกข้าง แนวสันปันน้ำของภาคอีสานไม่ใช่เส้นธรรมดาในแผนที่ แต่มันคือแนวสูงยุทธศาสตร์ ที่หากฝ่ายใดครอบครองได้ ฝ่ายนั้นจะสามารถควบคุมทั้งภูมิประเทศกำลังพล และโครงสร้างข่าวกรองของไทยได้แบบเบ็ดเสร็จ เพราะใครยืนอยู่บนที่สูง คนนั้นเห็นก่อน ยิงได้ก่อน และรู้ทันทุกอย่างก่อน โดยที่ฝ่ายตรงข้ามทำได้เพียงคาดเดา คนที่บอกให้ถอยเพื่อสันติภาพ เคยถามตัวเองหรือยังว่า หากเรายอมถอยแล้วเรดาร์ของศัตรูตรวจจับการเคลื่อนพลของไทยได้ทุกนาที หากเรายอมถอยแล้ว ฐานยิงจรวดไฮมาสสามารถยิงทะลุถึงโคราชใน 5 นาที หากเรายอมถอยแล้ว blind spot หรือพื้นที่ที่ทำให้กองทัพตาบอด เกิดขึ้นบนแผ่นดินไทยโดยที่เรามองไม่เห็นอะไรเลย การยึดพื้นที่สูงได้เท่ากับควบคุมกองทัพได้ และเมื่อควบคุมกองทัพได้อ่าวไทยก็จะกลายเป็นของคนอื่น โดยที่เรายังคิดว่าเราเป็นเจ้าของ เพราะกองทัพเรือไทยอาจแข็งแกร่ง มีเรือรบ มีขีปนาวุธ มีระบบสกัดกลางทะเล แต่ถ้ากองทัพไทยถูกควบคุมจากที่สูงบนบก เราจะไม่รู้เลยว่าอะไรพุ่งมาทางเรา จนกว่ามันจะถึงปลายหัวเรือ จะครอบครองน้ำมันในอ่าวไทย ต้องครอบครองแนวสันปันน้ำภาคอีสาน ในยุทธศาสตร์การสงครามและภูมิรัฐศาสตร์ระดับภูมิภาค ไม่มีคำว่าบังเอิญในการเลือกจุดพิพาท ทุกตารางนิ้วที่มีการทับซ้อนของเขตแดน ถูกคำนวณอย่างแยบยลผ่านภาพถ่ายดาวเทียม ข้อมูลลึกด้านทรัพยากร และเครือข่ายข่าวกรองระดับนานาชาติ หากใครมองว่าพื้นที่ภูเขารกร้างแห้งแล้ง บริเวณแนวชายแดนไทยกัมพูชา เป็นเพียงป่าดงหรือซากอิฐโบราณ นั่นคือการมองด้วยตา แต่ไม่เห็นด้วยหัวใจของภูมิรัฐศาสตร์ เพราะหากใครต้องการครอบครองน้ำมันในอ่าวไทยอย่างเบ็ดเสร็จ เขาต้องครอบครองแนวสันปันน้ำภาคอีสานก่อน แนวสันปันน้ำที่ทอดตัวจากสระแก้วศรีสะเกษสุรินทร์อุบลราชธานี ไม่ใช่แค่แนวเขาที่แบ่งฝั่งน้ำไหล แต่คือกำแพงธรรมชาติที่ทำหน้าที่เป็นสายตา หู และมืออาวุธของชาติไทย หากพื้นที่นี้ถูกยึด เจ้าหน้าที่ข่าวกรองจะไม่มีทางรู้เลยว่า SIG Intelligence ที่เคยรับคลื่นได้จากแถบชายแดน จะกลายเป็นคลื่นที่ถูกดักฟังกลับโดยศัตรู ประเทศไทยอาจมีกองทัพเรือที่เข้มแข็ง พร้อมยุทโธปกรณ์ และการเคลื่อนกำลังทางทะเลที่ครอบคลุมชายฝั่ง แต่น้ำมันในอ่าวไทยจะไม่มีวันปลอดภัยหากกองทัพของชาติไม่สามารถควบคุม จุดสูงข่มได้ เพราะจรวดต่อต้านเรือ จรวดควบคุม ขีปนาวุธจากฐานยิงบนภูเขา จะสามารถยิงทะลุท้องทะเลได้ภายในไม่กี่วินาที เพราะในสงครามยุคใหม่ การควบคุมบกเท่ากับการยิงจากยอดเขาลงสู่ทะเล หากพื้นที่ภูมะเขือ เขาพระวิหาร ช่องตะกู ถูกยึด กองทัพเรือชาติจะไม่เหลือ buffer zone ทางบกอีกต่อไป พื้นที่ข้อพิพาทตามแผนที่1ต่อ2แสนจึงไม่ใช่แค่จุดที่บังเอิญมีปราสาทหินเก่า แต่มันคือจุดยุทธศาสตร์ที่ฉลาดที่สุดในการเริ่มต้นควบคุมประเทศไทยทั้งประเทศ แนวสันปันน้ำภูเขายุทธศาสตร์ที่ไทยเสียไม่ได้ ในยุคที่สงครามไม่ได้เริ่มจากปืนกล แต่เริ่มจากเส้นบางๆบนแผนที่ ความสูงของภูเขาไม่ได้เป็นแค่ฉากหลังของภูมิประเทศอีกต่อไป แต่มันกลายเป็นหอคอยควบคุมอำนาจที่ใครครองได้ คนนั้นจะได้สิทธิ์สอดแนมทั้งภูมิภาค ล็อกเป้าศัตรูก่อนใคร และควบคุมสมรภูมิได้โดยที่ไม่ต้องยกกองทัพออกจากค่ายแม้แต่นายเดียว ประเทศไทยกำลังยืนอยู่บนเส้นแห่งทางเลือก เมื่อแนวสันปันน้ำภาคอีสาน โดยเฉพาะแนวเขตในพื้นที่ข้อพิพาทระหว่างไทยกัมพูชา เช่น เขาพระวิหาร ภูมะเขือ ช่องบก ช่องตะกู กำลังตกอยู่ภายใต้แรงกดดันทางการเมืองระหว่างประเทศ ผ่านกรอบการปักปันเขตแดนที่เรียกว่า TI และ TOR ซึ่งดูเหมือนเป็นเรื่องเอกสาร แต่แท้จริงแล้วคือการเปิดพื้นที่ให้ข้าศึกขึ้นยืนเหนือหัวเราอย่างชัดเจน หากพื้นที่นี้ตกไป ไม่ว่าจะโดยการลงนาม ยินยอมโดยปริยาย หรือถูกบีบคั้นทางการเมือง สิ่งที่ไทยจะสูญเสียจะไม่ใช่แค่พื้นที่ แต่คือโครงสร้างพื้นฐานแห่งความมั่นคงทั้งระบบ เพราะระบบ Data Link SIG Intelligence Radar UAV และ C4ISR ซึ่งเป็นหัวใจของการรบยุคใหม่ทั้งหมด ต้องอาศัยพื้นที่ภูมิศาสตร์ในการติดตั้ง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง พื้นที่สูง ระบบเรดาร์ต้องอยู่บนยอดเขา เรดาร์เตือนวางลึก เรดาร์ตรวจการขีปนาวุธ หรือแม้แต่เรดาร์ป้องกันน่านฟ้า ต้องติดตั้งในจุดสูงที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพื่อให้เห็นไกล เตือนเร็ว และยิงตอบโต้ก่อน หากเราถูกบังคับให้ถอยลงจากยอดเขา ศัตรูที่ขึ้นไปแทน จะสามารถเห็นทุกการเคลื่อนไหวของกองทัพไทยแบบเรียลไทม์ขณะที่เรามองไม่เห็นแม้แต่เสียงสะท้อนของเขา หากแนวสันปันน้ำถูกยึด ไทยจะไม่สามารถวาง node Data Link ได้เลย เท่ากับว่าศัตรูอาจจะดักฟังข้อมูลที่เรากำลังจะส่ง และยิงใส่เราก่อนที่เราจะส่งคำสั่งสำเร็จ UAV โดรน หรือ Aircraft ต้องมีฐานควบคุมที่สูง จุดปล่อยและควบคุม UAV บางรุ่น รวมถึงจุดสื่อสารกับ UAV จำเป็นต้องมีระยะวิทยุที่ชัดเจนและเสถียร ซึ่งจุดที่ดีที่สุดก็คือจุดสูง หากเราสูญเสียพื้นที่แบบนี้ การควบคุม UAV จะขาดช่วง ข้อมูลจะ delay และบางครั้งเราจะมองไม่เห็นศัตรูในพื้นที่ของตัวเอง ระบบรบร่วม C4ISR ต้องอาศัยจุดรวมข้อมูลระดับภูมิภาค หากแนวสันปันน้ำไม่อยู่ในมือเรา การรวมข้อมูลจากสามเหล่าทัพจะล่าช้า ผิดพลาด และเกิดจุดบอดร่วมที่ไม่มีใครสามารถเฝ้าระวังหรือรับรู้ได้เลย ยุทธศาสตร์การรบผสมแบบไทยทั้งระบบจะพังลงโดยไม่มีการยิงปืนแม้แต่นัดเดียว และหากใครยังมองว่า ขอแค่ไทยไม่รบ ไม่มีอะไรน่าห่วง จงรู้ไว้ว่าข้าศึกที่ฉลาดจะไม่เริ่มต้นที่ฐานทัพเรือไทย แต่จะเริ่มจากยอดเขาที่ไม่มีใครปกป้อง ศัตรูไม่ต้องยกทัพเข้ามา แค่ส่งเรดาร์มาวางบนยอดเขาของเรา เราก็หมดสิทธิ์รู้ว่าเขาอยู่ที่ไหน การยิงไฮมาร์สจากสันปันน้ำจะถึงโคราชใน 4 นาที การฟังคลื่นสื่อสารจากยอดเขาบุญจะรู้แผนรบไทยก่อนเราประกาศใช้ และทั้งหมดนี้จะเกิดขึ้นได้อย่างง่ายมาก หากเรายอมให้พื้นที่แนวสันปันน้ำหลุดมือ ไม่ใช่เพราะเราแพ้รบ แต่เพราะเราถอย ในวันที่เรายังมีสิทธิ์อยู่ที่นั่น การถอยจากแนวภูเขาไม่ใช่แค่การเสียที่สูง แต่คือการปล่อยให้คนอื่นควบคุมการรบของเราทั้งประเทศ และเมื่อเขาควบคุมกองทัพไทยได้แล้ว น้ำมันในอ่าวไทยก็จะกลายเป็นของที่ง่ายที่สุด เพราะศัตรูสามารถตั้งฐานยิงจากภูเขาในชายแดนภาคอีสาน แล้วควบคุม